แต่ก่อนก็ปลูกพืชปลูกผักทำไร่ปลูกอ้อยนะครับรายได้แต่ก่อนก็ไม่ค่อยได้นะครับมันไม่พอใช้จ่ายนะครับในทางต้องหายืมเขามั่งอะไรมานะครับพอได้ใช้จ่ายไปวันๆนะครับ
ทำไมผมดีใจที่วันนี้โครงการแก้จนของอาจารย์เมย์เข้ามาสนับสนุนเรื่องการพัฒนาพันธุ์
ในพื้นที่ตรงนี้เราทำโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน ในปัจจุบันนี้เราก็พัฒนาเป็นโมเดลที่เรียกว่าดองแร็กแก้จน เพราะว่าเราพัฒนาพื้นที่โดยใช้ทรัพยากรในพื้นที่เป็นฐาน ในโครงการที่เราทำมาตั้งแต่ปี 63 จากฐานข้อมูล TPMap ที่เรามาสอบทานนะคะ ถือว่าเราเลือกอำเภอพนมดงรัก เพราะว่ามีจำนวนครัวเรือนยากจนมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งในจังหวัดสุรินทร์ ก็คือ100 คนเนี่ยเราจะเจอคนจนแทบจะแบบเกือบ30 คน พอเราสอบทานเนี่ยเราก็เจอว่าครัวเรือนยากจนเนี่ยมีปัญหาในแต่ละด้านแตกต่างกันออกไปเนาะ เราก็จะแบ่งเป็น4ระดับอยู่ยากอยู่ลำบากพออยู่ได้แล้วก็อยู่ดีไม่จน เราจะต้องดูในแต่ละทุนแต่ละด้านว่าครัวเรือนยากจนเนี่ยอยู่ลำบากในด้านไหน แต่โดยภาพรวมเนี่ยก็จะอยู่ในระดับ2ก็คืออยู่ลำบาก แต่ว่าจุดที่น่าสนใจเขามีฐานทรัพยากรนะคะ มีป่าชุมชนหลายแห่ง มีแหล่งน้ำนะคะจำนวนมาก แล้วก็มีทรัพยากรธรรมชาติต่างๆ แต่ว่าครัวเรือนยากจนแทบจะไม่ได้ใช้ประโยชน์จากทรัพยากรในพื้นที่เลย เพราะว่าอาชีพส่วนใหญ่ของเขารับจ้างทั่วไป รับจ้างในภาคเกษตร จากเมล็ดพันธุ์นะคะที่มีเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะเมล็ดพันธุ์ไม้ป่า ประกอบกับช่วงนั้นเป็นช่วงโควิด แล้วก็มีชาวบ้านบางคนเนาะได้รับการส่งเสริมจากโครงการสมเด็จพระเทพนะคะเขาก็ไปเพาะฟ้าทลายโจรจำนวนมากโพสต์ลงโซเชียลมีคนสนใจให้เพาะเพื่อขยายพันธุ์แล้วก็ขายเป็น100 ถุง ชาวบ้านเห็นแล้วก็แบบเฮ้ยมันเป็นโอกาสนี่พันธุ์ไม้ป่าที่เป็นที่ต้องการและขาดแคลนก็คือยางนามาค่าโมงพยูงชุมชนก็เลยเราจะต่อยอดขยายผลในการเพาะกล้าเพื่อจำหน่ายก็เข้ามาสู่กระบวนการปฏิบัติงานเลยแล้วก็ทดลองนะคะในปีแรกก็ไปเรียนรู้กับแหล่งเพาะขนาดใหญ่ก็คือที่อำเภอรัตนบุรี เรียนรู้ทุกขั้นตอนแล้วก็ทดลองร่างกับชาวบ้านคร่าวๆทำเป็นแผนธุรกิจแล้วก็เอาไปให้ร้านต้นไม้นะคะตอนนั้นเราก็ได้ MOU ว่าเขาจะช่วยเราซื้อนะคะจากนั้นเราก็มาปฏิบัติการเลยค่ะอันดับแรกรวมตัวกันเพาะที่จุดศูนย์กลางตรงนี้ก่อนทำเป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยเก็บเมล็ดพันธุ์มานะคะจัดการเมล็ดพันธุ์ผสมดินทดลองเพาะขยายจนได้มาเป็นกล้าไม้แล้วก็ทดลองขายร่วมกันพอปีที่2ปีที่3เราก็ขยับพัฒนาต่อยอดทำโรงเรือนในบ้านสมาชิกที่มีศักยภาพบางคนนะคะก็ไม่สามารถที่จะเพาะได้ครบทุกกระบวนการก็ไปเก็บเมล็ดพันธุ์ทำให้เราได้เมล็ดพันธุ์จำนวนมากขึ้นเราได้เผยแพร่ออกสื่อโซเชียลปรากฏว่าตลาดต้องการตัวเมล็ดพันธุ์แต่ด้วยศักยภาพของชาวบ้านถ้าเราขายจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ด้วยสมาชิกยังน้อยอยู่จึงไม่พอนะคะก็เลยมีการขยายผลรวมตัวสมาชิกจาก15 คนเป็น20 คนนะคะจากตอนแรกทำหมู่ 5 อย่างเดียวนะคะก็ขยายไปทำหมู่ 12 ก็มีสมาชิกจากหมู่ 11 มาร่วมด้วยแล้วก็ทำไปที่หมู่ 9 ก็ขยับไปที่ตำบลบักใดแล้วก็มีการขยายทำในเรื่องของกล้าพืชผักสวนครัวด้วยซึ่งราคาจำหน่ายเนี่ยปีแรกที่เราทดลองขายส่งก็อยู่ที่ 5-6 บาทต่อต้นนะคะขนาดความสูงประมาณ 15-30 เซนขายปลีกที่ต้นละ 10 บาท แต่ว่าพอขายไปขายมานะคะ ร้านที่ขายต้นไม้เนี่ยต้องการกล้าปริมาณมากทีละ 5-6,000 ต้น เกิดการกดดันเนาะเพราะว่าเพิ่งรวมกลุ่มประธานกลุ่มมองว่าถ้าเราผลิตตามยอดออเดอร์ขนาดนั้นนะคะครัวเรือนยากจนอาจจะหมดกำลังใจว่าทำไม่ได้นะคะ ก็เลยมองว่าการขายปลีกก็น่าสนใจ พอเราทำไปได้สักระยะหนึ่งนะคะ ตลาดจะบอกเรานะคะว่าเขาต้องการกล้าไม้ที่มีการต่อยอดอย่างเช่นกล้ายางนาเนี่ยมีการใส่เชื้อเห็ดก็จะช่วยทำให้ขายได้ราคาเพิ่มเป็น 25 บาท หรือถ้ามีความสูงเพียงพอก็จะได้ 3 ต้น 100 บาท
วิธีการเพิ่มเชื้อเห็ดนะครับ หาเห็ดที่มีอยู่ในธรรมชาตินะครับ อย่างเช่นเห็ดระโงก เรานำดอกที่บานเต็มที่นะครับ มาขยำหรือปั่นก็ได้ทำให้มันละเอียดนะครับ แล้วก็เอาน้ำตัวนั้นรดลงไปในต้นกล้าที่เพาะเชื้อที่มีอยู่ในสปอร์ก็จะไปรวมอยู่กับรากพืชตระกูลยางนะครับ เวลาไปปลูกปั๊บเชื้อราก็จะย่อยสลายเศษซากอินทรีย์วัตถุต่างๆให้เป็นอาหารกับต้นไม้นะครับ ต้นไม้ก็จะพาเชื้อเห็ดเจริญเติบโตไปด้วยนะครับ รากถึงไหนเห็ดไปถึงนั่น
เพราะว่าเมล็ดพันธุ์เนี่ยมีมูลค่านะคะค่อนข้างมาก อย่างเช่นยางนาเนี่ยถ้าสามารถเก็บมาได้แล้วก็ตกแต่งตัดปีกก็จะขายได้เม็ดละบาท หรือพะยูงเนี่ยขายเป็นกิโลนะคะก็อยู่ที่ 1,500 บาทถึง 3,000 บาท ส่วนของการใช้เทคโนโลยีการเคลือบเมล็ดพันธุ์ก็ได้อาจารย์ทางด้านคณะเกษตรเข้ามาสนับสนุน
เกษตรกรเก็บไม้ป่ามา แต่ไม่สามารถเก็บไว้ได้นานต้องปลูกเลย ถ้าเราเอาเทคโนโลยีสารเคลือบเนี่ยมาเคลือบในไม้ป่าเนี่ยจะสามารถยืดอายุการเก็บรักษาได้นานขึ้น หรือสามารถป้องกันเชื้อราที่ผิวของเมล็ดพันธุ์ไม้ป่าได้ไหมค่ะเมล็ดพันธุ์ไม้ป่าเนี่ยค่อนข้างมีความหลากหลาย บางชนิดไม่สามารถเก็บเมล็ดพันธุ์ได้ค่ะ เช่นยางนาเนี่ยค่ะค่อนข้างหาเมล็ดได้ยาก แล้วก็จะเก็บไม่ได้นานเลยค่ะ ต้องรีบเพาะเลยภายใน1เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ลองมาเคลือบดูเราพบว่ามันเก็บรักษาได้ประมาณ2เดือนของทีมเราเนี่ยค่ะเราทำสูตรสารเคลือบเองไม่ต้องนำเข้าจากต่างประเทศถังหนึ่ง 3,600 ถึง 4,000 เพราะว่าถังหนึ่งใช้เคลือบได้น่าจะไม่ถึง10กิโลกรัมถ้าเราทำเองต้นทุนในการเคลือบเนี่ยตกอยู่ที่กิโลละ 10 ถึง 15 บาท ก็จะลดค่าใช้จ่าย
การส่งเสริมการตลาดนะคะ ตอนนี้ลูกค้าหลักก็จะเป็นกลุ่มเกษตรกรที่ทำในเรื่องของโคกหนองนา กลุ่มข้าราชการเกษียณ กลุ่มที่ทำในเรื่องของเครือข่ายเพาะกล้าไม้นะก็จะเป็นโอกาสในการตลาด โดยที่ชาวบ้านได้มีการเชื่อมโยงจากแหล่งเพาะกล้าไม้ที่รัตนบุรี แล้วก็เชื่อมโยงไปสู่ตลาดนอกพื้นที่นะคะ ก็คือตำบลยายแย้มวัฒนานะคะ บ้านโนนศิลาที่บุรีรัมย์นี่ก็จะเป็นในเรื่องของการตลาดอีกด้านหนึ่งที่เราเข้ามาเชื่อมโยงให้นะคะ
อาจารย์นี่แหละครับคือมาให้เห็นคุณค่าของเมล็ดพันธุ์ไม้ป่า แล้วก็ป่าไม้ธรรมชาติให้อะไรเราหลาย ๆ อย่าง ที่เรามองข้ามไปเมื่อแต่ก่อน แล้วเมล็ดพันธุ์ก็มีประโยชน์มหาศาลสามารถขายเมล็ดก็ได้ มาเพาะหรือปลูกเองให้เป็นร่มเย็น
เราก็ต่อยอดออกมาเป็นผลิตภัณฑ์นะคะ Eco Print ซึ่งเป็นผ้าที่พิมพ์จากลายใบไม้นะคะ ซึ่งใบไม้ก็หาได้โดยทั่วไปในบริเวณเทือกเขาพนมดงรัก เช่นในส่วนของใบสักเพกานะคะ ใบสบู่แดงนะคะ ใบยูคาลิปตัสนะคะ หรือว่าจะเป็นใบ สะเดาอะไรต่างๆเนี่ยคือใบไม้หลาย ๆ ชนิดเนี่ยสามารถที่จะให้สีได้นะคะ แต่ว่ากระบวนการในการผลิตเนี่ยก็จะต้องมีการนำผ้านะคะไปผ่านกระบวนการทำความสะอาด แล้วก็แช่น้ำ mordant แล้วก็นำมาสู่การผลิตผ้า eco print ซึ่งสีที่ได้จากใบไม้นะคะ เราก็จะมีการต่อยอดออกไปทำในส่วนของผงสี จะเป็นสีที่มาจากธรรมชาติ สามารถใช้ในการย้อมผ้านะคะ หรือว่าจะนำไปเป็นส่วนผสมในการเคลือบเมล็ดพันธุ์
ตอนแรกยังไม่คิดเรื่องทำไวน์เพราะเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ ชาวบ้านอย่างเราจะทำไวน์เหรอวะ ถ้าเราทำได้จริงมันอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้คนหนุ่มสาว คนในหมู่บ้านที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนอาชีพจากกรีดยางปลูกมันสำปะหลังมาปลูกพืชกินได้ แปรรูปทำตลาดทำแบรนด์คำว่าตะเปียงจูเนี่ยมันแปลเป็นไทยแปลว่าหน่อไม้ส้ม พอผลหน้าแล้งไปเนี่ยพอเข้าเมษาพฤษภามิถุนาเนี่ยมันแทงหน่อออกมา แล้วมันมีรสเปรี้ยว คนแก่คนเฒ่าชาวบ้านเก็บมาแล้วมาปอกเปลือกต้นออก แล้วก็จิ้มพริกเกลือกิน ช่วยให้สดชื่น เราก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะทำยังไงวะที่จะให้ของเรานี้มันมีมูลค่า เพราะเราผูกพันมัน เราไม่ได้อยากทำองุ่น เราไม่ได้อยากทำอะไรที่เป็นผลไม้ตลาด แต่ตะเปียงจูเนี่ยพอทำออกมาผลลัพธ์มันน่าสนใจ ทั้งกลิ่นทั้งรสจนวันหนึ่ง ผมมีอาจารย์ฝรั่งชื่ออาจารย์จอห์นอดัมเป็นอดีต winemaker ของบ็อกโด อาจารย์จอห์นมาเสร็จแกชิมทั้งหมดแล้วแกเลือกตะเปียงจูอย่างเดียวแกบอกอันนี้ I กินได้ I ชอบตัวนี้ มันก็เลยทำให้ผมมั่นใจว่าตะเปียงจูนี่มันมีอนาคตแน่นอน มันก็เลยทำให้เรามาตั้งต้นว่าต้องหาทางพัฒนาตะเปียงจูเนี่ยให้เป็นไวน์ที่แบบมาตรฐานระดับโลกให้ได้ นั่นคือที่มาว่าทำไมผมดีใจที่วันนี้โครงการแก้จนของอาจารย์เมย์เข้ามาสนับสนุนเรื่องการพัฒนาพันธุ์ที่จะทำให้มันมีคุณสมบัติที่ดีที่สุดเหมาะที่สุดสำหรับการทำไวน์ส่วนหนึ่งที่ผมดีใจที่สุดคือมันทำให้ชาวบ้านหันมาสนใจ ปีที่แล้วทะเลาะกันเลยนะใครไปเก็บตะเปียงจูในสวนกูกูไม่ยอม คือจริงๆมันก็เป็นความขัดแย้งแต่ผมคิดว่าอยู่ๆพืชที่ไม่มีมูลค่าอะไรเลย กลับทำให้ชาวบ้านหวงแหนขึ้นมา มันกลายเป็นพืชที่มีมูลค่า ซึ่งวันนี้มันเป็นก้าวที่ผมภูมิใจนะที่ราชภัฏสุรินทร์มองเห็นเรื่องแบบนี้อาจารย์ลงมาเองอะไรลงมาเอง เพราะว่าผมพูดเรื่องนี้มาหลายปีมากทำไมเราถึงไม่มีองค์ความรู้เรื่องนี้ เราไม่มียีสต์เป็นของเราเอง เราไม่มีกระบวนการบางอย่างที่ทำให้เราเกิดไวน์ of Thailand ที่มันมีกลิ่นรสชาติที่แบบเฮ้ยนี่แหละคือไวน์ไทยแลนด์
แล้วนอกจากกลุ่มเป้าหมายคือครัวเรือนยากจนนะคะจะได้ประโยชน์จากโครงการนะคะจากการที่มีรายได้เพิ่มมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีการรวมกลุ่มนะคะทางด้านสังคมแล้วเนี่ยภาคีเครือข่ายหน่วยงานต่างๆนะคะก็เข้ามาร่วมมือนะคะร่วมไม้ร่วมมือในการแก้ไขปัญหาความยากจน เราได้มีการบูรณาการกับหน่วยงานฟังก์ชันในพื้นที่อย่างใกล้ชิดนะคะจนมีการพัฒนาขึ้นเป็นฐานข้อมูลที่เรียกว่าสุรินทร์ Poverty Database นะคะซึ่งเป็นฐานข้อมูลที่หน่วยงานฟังก์ชันต่างๆ สามารถเข้ามาใช้นะคะแล้วก็อัปเดตข้อมูลครัวเรือนยากจนร่วมกันได้นะคะ ตั้งแต่การคีย์ข้อมูลเข้าระบบนะคะ การคีย์ข้อมูลปัญหาความต้องการ การคีย์ข้อมูลความช่วยเหลือนะคะ แล้วก็มีการแสดงผลเป็นจอแดชบอร์ดสำหรับผู้บริหารเพื่อที่จะนำไปสู่การกำหนดนโยบายนะคะ
เราเอาโครงการทุกโครงการของม.ราชภัฏนะคะที่เข้าไปบรรจุไว้ในแผน ถ้าเกิดว่า ทางมราชภัฏมอบหมายหน้าที่ให้เราดูแลต่อทางองค์การบริหารส่วนตำบลตาเมียงเราสามารถดูแลต่อได้เพราะเรามีงบประมาณในการที่จะสนับสนุนในเรื่องนี้อยู่แล้วค่ะ
โครงการที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์เข้ามาเนี่ยนะครับหนึ่งตอบโจทย์แน่นอนคือในเรื่องของรายได้ คุณตาคุณยายลูกๆหลานที่ได้มาปลูกลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน ผักปลูกกินเอง 2 เหลือจำหน่ายก็เกิดรายได้เพิ่ม ส่วนในเรื่องของความสุขพอมาได้กิจกรรมในการปลูกผักเนี่ยมันก็เกิดสัมพันธ์ในครัวเรือน 3 เป็นสัมพันธ์ระหว่างครัวเรือนอีก มันทำให้เกิดความสามัคคีความรักความช่วยเหลือกันในชุมชนมากยิ่งขึ้น
เป็นเรื่องที่ดีมากนะครับ เป็นการส่งเสริมให้เกษตรกรหันมามองตัวเองนะครับ แล้วก็ใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ใกล้มือนะครับ เพาะพันธุ์กล้าไม้นะครับ เพื่อที่จะจำหน่ายนะครับ ที่มีการทำอย่างต่อเนื่อง แล้วก็เป็นกล้าไม้ที่มีคุณภาพ แล้วก็มีหลากหลายชนิดนะครับสามารถเสริมสร้างรายได้ แล้วก็คนที่เอาไปปลูกก็มีการกลับมาซื้อเพิ่มอีกครับ เพราะว่าต้นไม้ที่นี่ปลูกสวยแล้วก็โตเร็วด้วยนะครับ
ค่ะก็สิ่งที่ภาคภูมิใจและสิ่งที่ประทับใจที่ทำงานในพื้นที่นะคะในการขับเคลื่อนแก้ไขปัญหายากจนในอำเภอพนมดงรักก็คือการที่ทำเราให้คนจนนะคะสามารถรวมกลุ่มแล้วก็ทำงานเพาะกล้าไม้ได้อย่างต่อเนื่องขยายผลนะคะมีเกิดรายได้เกิดการพัฒนาคุณภาพชีวิตแล้วก็เห็นรอยยิ้มนะคะของเขาที่สำคัญก็คือว่าทรัพยากรที่มีอยู่สามารถใช้ให้เกิดมูลค่าเกิดคุณค่าตรงนี้คือสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราภาคภูมิใจนะคะที่เราได้ส่งเสริมครัวเรือนยากจนในพื้นที่อำเภอพนมดงรักค่ะ